ไอ้กุหลาบแดงนี่รูปภาพไอ้ถือไอ้สอนอยู่ในหนามต่อยมวยที่หนามสนามบอลร้างๆนี่ไปหยิบใบไม้ด่ากุหลาบแดงที่ที่สนามต่อยมวย
กุหลาบแดง
ที่สนามบอลร้างๆหรอที่อัฒจันทร์นี่กำนันฉ่ำตายแล้วโดนยิงตรงจุดเกิดเหตุ นี่แหละ ไอ้กุหลาบแดง นี่แหละรูปภาพทองปิวกับมาริเมื่อไหร่จะปล่อยตัวคุณแสงระวีตอน
เมื่อไหร่พวกแกจะส่งตัวพี่แสงระวีมาให้ฉันสักที
แล้วหลักฐานฉันอะ
เนี้ย แล้วหลักฐานนี่หลักฐานมีอะไรนี่นี่แหละไอ้ไอ้หมดไอ้หมดนี่แหละไอ้มาริฟัง memory card จากกล้องถ่ายรูปนี่เอามาจากบ้านนี่จะเอามาให้ลิงลมนี่แหละเอาไปใส่กล้องถ่ายรูปของคนร้ายให้ใครดูนี่ลิงลมเปิด memory card เอาของมาริมาให้กับโจรผู้ร้ายชื่อลิงลมผู้พันอำนาจก็ดืนดูนี่เปิดดูอะไรอยู่ในรูปนี่ นี่เปิดรูปผู้ร้ายแมกนัมลิงลมผู้พันอำนาจชั้นทันชัยเดช
เรียบร้อยแล้วครับผู้พันครับ
นี่แหละลิงลมกำลังเปิดเอา memory card ของใครเฟี้ยงมานี่
ฉันบอกแล้วไง ว่าฉันไม่เล่นตุกติก ทีนี้ส่งตัวพี่สาวฉันคืนมาได้หรือยังล่ะ
ก็เอาของ ของคุณมาริเอาไปให้ลิงลมเพื่อตรวจสอบหลักฐานดู
ผู้พันครับ เราไม่จำเป็นต้องส่งนางนี่ให้พวกมันครับ
เราไม่จำเป็นต้องส่งนางนี่ให้พวกมันเก็บตัวไว้เล่นงาน
เก็บตัวไว้เล่นงานทีหลังครับ
ไม่ได้
ทีหลัง
ก่อนมาท่านชัยเดชกำชับไว้แล้ว ว่าถ้าพวกมันทำตามข้อตกลง
มาถ้าทำมันทำท่าเราลงก็ปล่อยไป
ก็ปล่อยไป
นี่แหละเตรียมปล่อยตัวได้เลยคุณมาริ ปล่อยตัวคุณแสงวีไปที่ผู้เสียหายหมวดรถมาริ
พวกแกทำอะไรคุณแสงระวี
พวกแกทำอะไรคุณแสงระวี
อย่าตกใจไปเลย
อย่าตกใจไปเลย เดี๋ยวการแสงระวีก็จะดีขึ้นนี่แหละลุงโจรชื่อผู้พันอำนาจ
เดี๋ยวอาการแสงระวีก็ดีขึ้นเอง หมดธุระฉันแล้วนะ
หมดธุระ
อ๋อ
นี่ลุงคนไหน
ฝากบอกไอ้นักสู้พันข้าวเหนียวด้วย
ฝากบอกไอ้นักสู้มันข้าวเหนียว
ถ้ามันคิดจะขัดขวางฉัน
ถ้ามันคิดจะขัดขวางฉัน
ให้มันขยันหาวิธีจัดการ
ให้มันขยันหาวิธีจัดการ
ไม่ใช่ส่งผู้หญิงมาทำงานแบบ
มาทำงานศพผู้หญิงมาทำงานแบบเนี้ย
ครับ
รับไปเลยลิงลมผู้พาดับด้าน กำลังจะกลับไปพร้อมกับพวกคนร้ายเสื้อดำตกตึกยาเถื่อนที่ใต้ตึกร้างเหรอดิ
พี่แสงระวี
แสงวีโดนคนร้ายชื่อมรกตรุมทำร้ายมา
พี่แสงระวีคะ
นี่แหละไอ้นี่แหละไอ้ทองปิวกับมาริกำลังประคองคุณแสงระวีเวลากลับบ้านใครประคองนี่หมวดรถนี่แหละประคองกลับนี่บักเสือ
มานี่
พี่เสือ
ผู้กองสิงห์บักเสือสามคนไปอยู่ที่ใต้ทับวัดเหรอใต้ทับโรงการยาเถื่อนที่เป็นห้อง
คุณแสงระวีเป็นไรอ่ะคงถูกพวกมันทำร้ายครับ แล้วพวกมันล่ะ พวกเราแลกตัวคุณแสงระวีกับข้อมูลไปแล้วครับ
ตึกโลกโลกเหรอห้องร้างโลกโลก
มารีขอโทษนะจ๊ะพี่เสือ
ภาพเขาไปอยู่ที่โรงการยาเถื่อนเหรอ
แต่มารีปล่อยพี่แสงระวีไปนี่ยังไปบ่ได้
นี่คุณมาริกับหมวดรถต้องพาคุณแสงระวีกลับบ้านไปกันสามคนต้องพา
เราต้องขอโทษพี่แล้วมาลี พี่ต่างหากที่ต้องเป็นผู้ขอโทษ
เดี๋ยวฉันจะช่วยพาคุณแสงระวีออกจากที่นี่เอง
พาคุณแสงระวีกับหมวดรถไปกี่คน
ผู้พันอำนาจเพิ่งออกไป
ก็ไปสามคนดิรวม
คุณรีบตามเขาไปเถอะค่ะ
ทั้งสิ้นสี่คนเลย
ผมฝากคุณแสงระวีด้วยนะครับ
ของแสงวีนะครับให้ใครประคองนี่เวลากลับบ้านให้หมวดรถต้องประคองคุณแสงระวี
ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
หมวดรถต้องไปเป็นเพื่อน
ผมจะจัดการพวกมันเอง
ต้องไปเป็นเพื่อนทองปิวกับมาริ
จะไม่ทำให้คุณต้องเหนื่อยเปล่า
ใครประคองเป็นเพื่อนนี่แหละหมวดรถนี่แหละไปเป็นเพื่อนหมวดรถกลับบ้าน
เรารีบไปกันเถอะนักสู้พันข้าวเหนียว
พี่เสือ
เป็นเพื่อน
เดี๋ยวพี่เสือ
ที่เหลือลุงบักเสือ
เดี๋ยวค่ะ
ที่ผู้ที่เหลือผู้กองสิงห์กับบักเสือไปดักรอผู้ผาดับนาดกับไอ้ลิกลบตรงรถตู้คันสีขาว นี่แม็กนัมต้องนอนหัวสัตว์ตืด นักสู้มันเข้าเดี๋ยว นี่นั่งโมโหข้างยา รูปภาพลูกโจรผู้ร้ายชื่อแม็กนัมมันนั่งข้างยานี่ตอนนี้ใครมาหาไม่ใช่ไอ้ลิงลมมาเฝ้าไหมที่ต่อยผนังทำร้ายตัวเองไม่ ไม่ใช่นะโจร นี่มรกตเขามาหานี่แหละ
ฉันรู้ว่านายเจ็บใจ ที่แพ้เผ่าพญาไฟของนักสู้พันข้าวเหนียว
ที่ พยาไฟของนักสู้วันชุดเดียว
แต่ตอนนี้นายยังไม่พร้อมที่จะออกไปสู้กับมัน
ฉันต้องแข็งแกร่งที่สุด
จะต้องการจากที่สุด
ฉันช่วยนายได้แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้
รับไป
ออกไปนี่แหละแม็กนัมพยายามจะไล่มรกตนี่แหละไล่
แม็กนัม
แม็กนัมกำลังจะไล่มรกตนี่แหละโดนไล่มรกตตายเลย นี่แม็กนัมกำลังข้างยาที่ตึกโรงงานตึกห้องร้างนี่แหละคนร้ายนั่งอยู่กันสามคนเลยไอ้พวกคนร้ายเสื้อดำนั่งอยู่สามคนเลย
แกเป็นอะไรของแกวะแม็กนัม
แกไปลองแกงแม็กนัม ไอ้แม็กนัมต่อยคนร้ายเสื้อดำอีกแล้วตอนนี้มีอะไรที่ นี่ หลอดฉีดยาน้ำสีเขียวเข็มฉีดยาอยู่ที่คุณหมอโรงพยาบาลเหรออยู่ที่คนร้ายชื่อแม็กนัมอยู่ที่ตึกอาคารก่อสร้างร้างตึกห้องร้างที่โรงงานยาเถื่อนเหรอนี่แหละแม็กนัมเอามากี่เข็มเอามาสองเข็มหลอดฉีดยาน้ำสีเขียววิตามินเอ็มอีนี่แหละของคนร้ายชื่อแม็กนัมมีทั้งหมดสองเข็มเลยนี่แหละ ไล่ฟองการเจ็ดแป๊บเทคคอไปแล้ว เห็นเพื่อนอย่าเข้ามานะ